ก่อนอื่นก็ขออนุญาตกราบสวัสดีทางพี่ๆสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการปปช.นะครับให้มาแถลงผลการประชุมของคณะกรรมการปปช.ในเรื่องการไต่สวนในคดีสำคัญครับ ในคดีนี้เราได้เคยมีการจัดแถลงเมื่อถ้าจำไม่ผิดเดือนพฤษภาคมนะครับเป็นเรื่องการที่เราได้รับเรื่องกล่าวหา เกี่ยวเรื่องที่ทางผู้บริหารท้องถิ่นนะฮะระดับสูงรายหนึ่งทุจริตเกี่ยวเรื่องการจัดซื้อชุดของใช้และ Care Set ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ซึ่งในวันนั้นเราก็ commit ไว้แล้วว่าเราจะต้องเร่งรีบดำเนินการเนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะครับกระทบ ต่อสาธารณะนะครับแล้วก็กระทบต่อผลประโยชน์ประเทศชาติเกี่ยวเรื่องการป้องกันโรคร้ายเรื่องโควิด 2019 นี้นะครับวันนี้หลังจากที่เราได้ commit กับทางสาธารณชนแล้วว่าเราจะเร่งดำเนินการก็ผลปรากฏว่าในเรื่องนี้คณะกรรมการปปช.ได้มีการพิจารณาสำนวนการไต่สวนข้อเท็จจริง ในเรื่องกล่าวหานายนิรันดร์ ด่านไพบูลย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนกับพวก กรณีที่มีการทุจริตจัดซื้อชุดของใช้ประจำวัน Care Set ในวงเงินมูลค่า 16,343,000 บาท ในโครงการป้องกันผู้สูงอายุกลุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 เรื่องนี้เป็นกรณีที่คณะกรรมการปปช.ได้รับ เรื่องร้องเรียนแล้วก็ปรากฏทางสื่อมวลชนนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ว่ามีการจัดซื้อชุด Care Set แพง คณะกรรมการก็ได้มีมติตรวจสอบแล้วก็มีการสั่ง ให้ไต่สวนข้อเท็จจริงโดยคณะ ไต่สวนเบื้องต้นนะครับผมซึ่งก็ประกอบไปด้วยทางท่านผู้ช่วยเลขาธิการภาค 5เป็นผู้ดำเนินการเป็นหัวหน้าคณะในการไต่สวน จากการไต่สวนก็ได้มีการรวบรวมข้อเท็จจริงแล้วก็พยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ฟังได้ว่า เมื่อประมาณวันที่ 31 มีนาคม 2563 จังหวัดลำพูนได้มีการจัดประชุม คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดลำพูนซึ่งก็จะมีทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานนะครับซึ่งที่ประชุมในวันนั้นก็ได้มีมติเห็นชอบให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนเนี่ยดำเนินการจัดซื้ออุปกรณ์ชุดของใช้ประจำวันหรือ Care Set นะครับเพื่อสนับสนุนแก่กลุ่มผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงต่อการติดโรคไวรัสโคโรนา 2019 จำนวน 27,700 คน นะซึ่งกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ใช้สิทธิ์หลักประกันทั่วหน้าและไม่อยู่ในสิทธิ์หลักประกันของราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือประกันสังคม โดยการจัดซื้ออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการบริโภคและการทำความสะอาดร่างกายจำนวน 13 รายการ ปรากฏว่าในวันเดียวกันนั้นนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนได้มีการอนุมัติจ่ายเงินสะสมประจำปีงบประมาณ 2563 ในวงเงิน 174,000 บาท ไปดำเนินโครงการ โดย 1 ไม่ได้มีการนำเรื่องนี้เสนอไปยังสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนเพื่อมีมติพิจารณานะฮะให้ความเห็นชอบหรืออนุมัติให้ใช้เงินจากขาดเงินสะสมนี้ แล้วก็การดำเนินโครงการดังกล่าวนี้ไม่มีการดำเนินการสืบราคาหาชุดของใช้ประจำวัน ซึ่งในการขออนุมัติโครงการมีการผ่านผู้บัญชาตามลำดับชั้น ซึ่งจะประกอบไปด้วยนายดรุณพันธ์อินดี รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน นางสุขสงวนจักคำรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน นายเสริมชัยรีเขียววงศ์นะครับประธานโทษปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนายมนูศรีประสาทรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนจนกระทั่งถึงนายนิรันดร์ด่านไพบูลย์ซึ่งตอนนั้นดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้จะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องแล้วก็รู้เกี่ยวเรื่องการจัดซื้อครั้งนี้ว่ามีการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบนะครับแต่ก็มีการร่วมกันในการดำเนินการ โดยในรายละเอียดดังกล่าวเนี่ยนะครับ ก็มีความประสงค์ที่จะให้ห้างส่วนจำกัด PP Group Trading มาเป็นคู่สัญญาในการจัดซื้อโครงการนี้ก็คือมีลักษณะเป็นการตกลงที่จะเลือก ห้างบริษัทเนี้ยไว้ล่วงหน้าก่อนนั้นแล้วนะครับเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่ห้างหุ้นส่วนดังกล่าวนะ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนการกำหนดคุณสมบัติเฉพาะและราคากลางเนี่ยก็จะมีนายเทวินวิถีนะครับซึ่งก็จะเป็นตัวแทนของห้างส่วนจำกัด PP Group Trading เนี่ยนะครับมีการส่งเอกสารใบเสนอราคาโดยไปรวบรวมใบเสนอราคาของห้างต่างๆซึ่งกลุ่มห้างพวกนี้ก็จะประกอบไปด้วยห้างหุ้นส่วนจำกัด PP Group Trading ร้านรุ่งทิพย์เอ็นเตอร์ไพรส์ห้างหุ้นส่วนจำกัดเพิ่มพูนโชคซึ่งเป็นห้างร้านที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ก็คือคนที่เป็นตัวแทนร้านต่างๆเนี่ยหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเคยเป็นลูกจ้างของห้าง PP Group หรือก็เป็นเพื่อนนะครับหรือเป็นคนรู้จักกันก็ไปรวบรวมโดยจะทำใบเสนอราคานะครับแล้วก็นำมาใช้ในการกำหนดราคาแล้วก็คุณลักษณะของใช้ชุดประจำวันในราคาชุดละ590 บาท หลักก็คือว่าไม่มีการสืบราคาจากท้องตลาดทั่วไป ก็มีการรวบรวมใบเสนอราคาก็คือล็อกไว้แล้วราคานี้ก็คือล็อกไว้แล้วเหมือนกันนะครับ ต่อมานายมนูศรีประสาทนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนเนี่ยซึ่งปฏิบัติราชการแทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนได้อนุมัติเห็นชอบคุณลักษณะและราคากลางในวงเงิน590สเปคก็เป็นสเปคที่ร้านเอามาให้นะครับ แล้วก็ทางนายเทวิน วิถีนะครับก็เอาตัวอย่างสินค้าซึ่งบรรจุซิปล็อกพร้อมสติ๊กเกอร์มาให้นายนิรันดร์ด่านไพบูลย์ตรวจดู อันนี้ตรวจดูก่อนที่จะมีการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างนะครับส่วนในขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างนะครับก็ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างก็มีการดำเนินการโดยวิธีเฉพาะเจาะจง นะครับมีหนังสือเชิญไปยังห้างร้านจำนวน5แห่งซึ่งร้าน5แห่งนั้นก็เป็นกลุ่มและมีความสัมพันธ์กับห้างหุ้นส่วนจำกัด PP Group Trading โดยนายเทวินวิถีนะครับนำห้างร้านจำนวน3รายมายื่นเสนอราคาประกอบไปด้วยห้างหุ้นส่วนจำกัด PP Group Trading นะครับร้านรุ่งทิพย์เอ็นเตอร์ไพรส์ห้างหุ้นส่วนจำกัดเพิ่มพูนโชคซึ่งทั้ง3รายเนี่ยมีการเสนอราคามา ราคาเดียวกันเลยครับ 16,343,000 บาทหรือชุดละ590 บาทเท่ากันทั้ง3ร้านอันนี้ก็เป็นข้ออันหนึ่งนะครับที่เราเห็นว่ามีการล็อกทั้งสเปคและราคา นอกจากนั้นนะองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนก็ได้มีการเลือกและเร่งรัดให้ห้างหุ้นส่วนจำกัด PP Group Trading เป็นคู่สัญญากับองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะครับมีการทำบันทึกตกลงซื้อขายกันเมื่อวันที่ 7 เมษายน ปี 63 ในวงเงิน 16,343,000 บาทนะในการนี้นายกำธร เนตรผาบนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนปฏิบัติราชการแทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนเป็นผู้ลงนามอนุมัติให้มีการดำเนินการจัดซื้อ สำหรับราคาชุดของใช้ Care Set จำนวน 13 รายการปรากฏข้อเท็จจริงว่า ในราคาต้นทุนของห้างหุ้นส่วนจำกัด PP Group Trading เนี่ยมีต้นทุนของราคาสินค้าชุดละประมาณ 234 บาท.24 สตางค์ ซึ่งราคาเนี่ยจากการตรวจสอบปรากฏว่าห้างหุ้นส่วนจำกัด PP Group Trading เนี่ยก็ไปดำเนินการจัดซื้อจากร้านค้าที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ที่บริษัทห้างร้านแมคโคร ในจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยเราจะรู้ข้อเท็จจริงว่าราคาเท่าไหร่นะ ก็จากการสืบราคาจากห้างร้านที่จำหน่ายสินค้าในจังหวัดลำพูนนะครับแล้วก็มีการเจาะไปที่ราคาที่จังหวัดลำพูนนะครับก็พบว่าราคาชุดของใช้เฉลี่ยประจำวัน Care Set เนี่ยมีราคาเฉลี่ยเพียงชุดละประมาณ 315 บาท.45 สตางค์โดยราคาถัวเฉลี่ยจาก 25 ร้านที่เราลงไปเจาะดูนะครับเพราะพวกนี้ราคามัน fix ตายตัวอยู่แล้วเช่นยาสีฟันแปรงสีฟันยี่ห้อไหนอะไรไหนเนี่ยมันก็เป็นราคาที่ราคาไม่สูงกว่ากันมากนักนะครับในการใช้ ในการเจาะราคา ดังนั้นการจัดซื้อขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนจึงเป็นการจัดซื้อในราคาที่สูงกว่าท้องตลาดและทำให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนได้รับความเสียหายเป็นเงินประมาณ 7,600,000 บาทนะครับซึ่งจากการคำนวณส่วนต่างนะครับเราพบว่ามูลค่าที่ทางรัฐต้องเสียหายก็คือจัดซื้อของแพงเนี่ยก็คือมูลค่า7 ล้านบาทเศษนะครับคณะกรรมการได้พิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำของนายนิรันดร์ ด่านไพบูลย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ลำพูนนายกำธรเนตรผาบรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนายมนูศรีประสาทรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนายเสริมชัยรีเขียววงศ์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนางสุดสงวนจักรคำรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนและนายดรุณพันธ์อินดีรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนมีมูลความผิดทางอาญาตามมาตรา 151 และมาตรา 157 นอกจากนั้นแล้วก็ยังเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐพ.ศ. 2542 ในมาตรา 10 มาตรา 12 และก็มีความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 ในมาตรา 172 นะครับนอกจากนี้แล้วนอกจากความผิดทางอาญาแล้วนะครับการกระทำของนายนิรันดร์ด่านไพบูลย์นายกำธรเนตรผาบนายมนูศรีประสาทซึ่งเป็นผู้บริหารท้องถิ่นนะครับยังมีมูลความผิดฐานมีพฤติการกระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อยหรือสวัสดิภาพของประชาชนหรือละเลยไม่ปฏิบัติตามหรือปฏิบัติการไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ.ศ. 2540 ในมาตรา 77 และการกระทำของข้าราชการส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องประกอบไปด้วยนายเสริมชัยริเขียววงศ์นางสุดสงวนจักรคำ นายดรุณพันธ์อินดีมีมูลความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงตามประกาศคณะกรรมการกลางข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนเรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการสอบสวนนะครับการลงโทษทางวินัยพ.ศ. 2558 ในข้อ 7 และข้อ 10 นะฮะ ส่วนห้างร้านและ ผู้แทนนะครับหรือก็เป็นเจ้าของนั่นเองนะครับทางเอกชนที่ผมได้เอ่ยนามไปแล้วประกอบไปด้วยห้างส่วนจำกัดพีพีกรุ๊ปนางสาวนันทวันนะครับรัตนคำนวณนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการห้างส่วนจำกัดพีพีกรุ๊ปนะครับ นายเทวินวิถีนะครับ นายห้างหุ้นส่วนจำกัดเพิ่มพูนโชคนายนิกรยันโรจน์ห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างหุ้นส่วนผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดเพิ่มพูนโชคนางรุ่งทิพย์ทุนอินเจ้าของร้านรุ่งทิพย์เอ็นเตอร์ไพรส์มีมูลความผิดทางอาญาฐานเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐในการกระทำดังกล่าวข้างต้นแล้วก็เป็นความผิดตามพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐพ.ศ. 2542 มาตรา 4 ด้วยนะครับทั้งนี้ก็ให้ส่งรายงานเอกสารแล้วก็ไปให้ทางอัยการสูงสุดเพื่อดำเนินการฟ้องคดีอาญาต่อศาลซึ่งมีเขตอำนาจพิจารณาแล้วก็ส่งรายงานและสำนวนเอกสารที่เกี่ยวข้องไปยังผู้บังคับบัญชาหรือผู้มีอำนาจแต่งตั้งถอดถอนเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไปนอกจากนี้แล้วก็ยังให้แจ้งผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนดำเนินการหาผู้รับผิดชอบทางแพ่งในมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการจัดซื้อ ครุภัณฑ์วัสดุแพงด้วยนะครับก็ รายละเอียดก็จะปรากฏตามเอกสารในเนื้อข่าวนะครับในทั้งนี้เนี่ยผมก็มี จัดทำ PowerPoint มาให้เห็นภาพ ชัดๆนะฮะ ก็คงจะ ไม่ชี้แจงรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมมากนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนตรงนี้ อันนี้จะประกอบอันนี้นะครับก็ทางเราก็พยายามทำอะไรที่ให้ดูง่ายสื่อให้ทางประชาชนแล้วก็ทางผู้สื่อข่าวนะครับสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้นะครับก็เป็นไทม์ไลน์นะครับหรือขั้นตอนการดำเนินการตามที่ผมได้ชี้แจงไปแล้วนะฮะ ขั้นตอนการที่มีการพิจารณาอนุมัติให้อบจ.จัดซื้อนะครับชุด Care Set นะครับมาใช้ราคาอ้างอิงเพื่อตั้งงบประมาณไม่มีการสืบราคาโดยใช้จากห้างจำกัด PP นะครับ ไม่สืบราคาจากท้องตลาดนะครับโดยมีคนที่เป็นตัวกลางคือนายเทวินวิถีนะครับเป็นคนจัดหาซึ่งเขาเป็นตัวแทนหรือก็เป็นสามีของ ผู้จัดการห้าง PP นะครับของนางสาวเนี่ยขั้นตอนการจัดซื้อก็ใช้เครือข่ายนะครับซึ่งเครือข่ายเนี่ยเขาก็จะไปเปิดร้านแล้วก็จะมีลูกจ้างของห้าง PP เนี่ยครับไปเป็นผู้จัดการร้านมั่งเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เอาร้านของเพื่อนมายื่นใบเสนอราคานะครับมีการเร่งรัดเอาบริษัท PP Group ซึ่งได้มีการตกลงไว้ล่วงหน้าแล้วให้เป็นคู่สัญญานะครับในราคาชุด590 บาท นะครับ จากการตรวจสอบนะครับเราก็คลี่มาเลยนะครับว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับต้นทุนเขาเนี่ยอยู่ประมาณ237โดยไปเจาะที่ราคาที่เขาซื้อมานะ แล้วก็ปรากฏว่านอกจากนั้นเราก็ยังไปสืบราคาจากห้างร้านในจังหวัดลำพูนประมาณ25แห่งนะครับถัวเฉลี่ยอาจจะมีราคาสูงกว่าต้นทุนของเขาด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้น วงเงินที่จัดซื้อชุดละ590เนี่ยมาบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยทางราชการเสียหายไปประมาณ7ล้านบาท7,600,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นบุคคลที่เกี่ยวข้องในการกระทำผิดก็จะประกอบไปด้วยผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนก็จะมีตั้งแต่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะครับแม้ท่านจะบอกว่าไม่ได้ลงนามไม่ได้มีชื่อมีอะไรต่างๆแต่ก็ได้มีการมอบหมายให้นายกำธรเนตรผาบแล้วก็ในทางการไต่สวนเราพบว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับมีการติดต่อมีการประสานงานโดยกลุ่มทางด้านผู้บริหารท้องถิ่นทางด้านนี้นะครับนายนิรันดร์ ด่านไพบูลย์นายกำธรนายมนูศรีประสาทนะครับซึ่งก็เป็นกลุ่มของผู้บริหารท้องถิ่นอันนี้ก็จะมีความผิดตามมาตรา151 157นะครับ นอกจากนั้นเป็นความผิดตามพรบฮั้วด้วยมาตรา10มาตรา12แล้วก็พรบปชมาตรา172นะครับส่วนกลุ่มเจ้าหน้าที่นะครับผู้ที่ดำเนินการไม่ว่าจะเป็นปลัดรองปลัดนะครับทั้งสองท่านนายเสริมชัยนางสุดสงวนนะครับแล้วก็นายดรุณพันธ์นี่นะครับก็มีความผิดในฐานะไปร่วมกันพิจารณาเพราะพวกนี้เป็นผู้ที่ เอาใบเสนอราคาของห้างพีพีเนี่ยมากำหนดรายละเอียดคุณลักษณะและก็ราคากลางแล้วก็ใช้วิธีดำเนินการโดยเจาะจงนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีกลุ่มเอกชนนะครับที่เข้าร่วมในการดำเนินการอย่างที่ผมได้กล่าวเรียนไปแล้วก็จะมีทั้งห้างแล้วก็คนที่เป็นหุ้นส่วนผู้จัดการก็ต้องร่วมรับผิดชอบในการดำเนินการดังกล่าวด้วยก็มีความผิดในฐานะเป็นผู้สนับสนุนเจ้าที่ของรัฐนะครับตามความผิด ข้างบนที่ผมได้กล่าวไปแล้ว151 157และพรบฮั้วนอกจากนั้นจะเป็นความผิดตามพรบฮั้วมาตรา4อีกด้วยนะครับ สำหรับเอกสารนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ดูในชุดนะครับที่เราเอามาให้เนี่ยนะ ชุดราคาเนี่ยที่เราเจาะมานะครับ เราก็คลี่มาเลยนะเอารายละเอียดในสินค้าในแต่ละรายการเดี๋ยวลองไปที่ตัวสินค้าดูเนี่ยครับตัวที่เขามีการจัดซื้อนะครับเดี๋ยวเขาไป เนี่ยนะครับชุดอันนี้ ปรากฏว่านะครับมันจะมีรายละเอียดอย่างนี้เพิ่มเติมอีกที่ผมจะกล่าวเรียนไว้ว่าในการบริการจัดซื้อเนี่ยปรากฏว่า PP เนี่ยทีแรกโครงการเนี่ยจัดซื้อพร้อมบรรจุ นะครับเป็นราคาต่อชุด แต่ในการดำเนินการจริงๆปรากฏว่ามีการปรับปรุงแก้ไขให้จัดซื้อเป็นรายการเป็นแต่ละชิ้น โดยไม่รวมการบรรจุเป็นเหตุให้เมื่อมีการจัดซื้อของทั้งหมดมาแล้วเนี่ยอบจ.ลำพูนต้องไปจ้างบริษัทเอกชนมาดำเนินการบรรจุเสียงบประมาณไปอีก 42,000 บาทในการบรรจุเนื่องจาก บริษัทห้างพีพีบอกยังไม่สามารถดำเนินการบรรจุได้ทัน เพราะว่าถุงซิปล็อกเนี่ยที่มีปัญหาอยู่นะครับต้องไปดำเนินการไปหาแล้วก็ทำสติ๊กเกอร์ไม่ทันปุ๊บก็จะซื้อเป็นรายการเลยโดยห้างส่วนแล้วก็ไอ้ถุงที่บรรจุเนี่ยนะครับก็ให้อีกห้างหนึ่งไปดำเนินการบรรจุคือเสียสองต่อทั้งที่การจัดซื้อครั้งนี้น่าจะเป็นวงงบประมาณวงเงินเดียวกัน จะซื้อทั้งชุดรวมทั้งการบรรจุด้วยนะครับอันนี้ก็จะชี้ให้เห็นว่าในการแจกจ่ายเนี่ยมีการไปแสวงหาผลประโยชน์จากงบโควิด ในเบื้องต้นที่เราได้ตรวจสอบและไต่สวนมาครับขออนุญาต ทางท่านพี่ๆสื่อมวลชนมีประเด็นอะไรสอบถามเชิญเลยนะครับ เชิญครับมีไหมฮะประเด็นนี้มีอะไรสอบถามมาก็ทางอบจ.ลำพูน ดูแล้วไม่มีนะมีพยานหลักฐานครบถ้วนนะครับ ส่วนการดำเนินการของผู้กระทำความผิดนั้นปัจจุบันก็ยังเป็นผู้ถูกหาที่เราต้องส่งไปยังทางอัยการนะครับก็ต้องรอการพิจารณาวินิจฉัยของทางอัยการสูงสุดกับทางศาลว่าจะตัดสินหรือเห็นชอบตามคำวินิจฉัยของคณะกรรมการปปช.หรือไม่ทั้งนี้ยังถือว่าเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์มีโอกาสที่จะไปต่อสู้ในอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนเบื้องต้นของคณะกรรมการปปช.ครับ ถ้า
โฆษกครับแล้วในพื้นที่อื่นที่ก่อนหน้านี้ปปชเคยให้ปปชจังหวัดเองเนี่ยเข้าไป เฝ้าระวังนะฮะมีข้อมูลเพิ่มเติม
ก็มีในจังหวัดสมุทรปราการนะครับที่มีการจัดซื้อเจลพวกนะครับเราก็ได้ประสานงานให้จังหวัดเร่งรีบดำเนินการนะครับนอกจากนั้นในส่วนทางจังหวัดอื่นๆที่เราข้อมูลมานะครับก็บอกว่าเรื่องงบโควิดเป็นงบที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นให้เร่งรีบดำเนินการนะครับแต่เรื่องนี้นะพอมันปรากฏข้อเท็จจริงจากทางสื่อที่ชาวบ้านก็มีการร้องเรียนกันเนี่ยเราลงที่ไปดำเนินการของกลางมันยังอยู่ ของกลางมันยังแจกจ่ายครบถ้วนเราเลยนำทุกอย่างมาคลี่ดูนะครับมาคลี่ดูซึ่งทุกเรื่องเนี่ยพยายามเร่งดำเนินการให้อยู่นะครับเพราะว่าเรื่องงบประมาณนะครับและโควิดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับหากินกับผู้ป่วยอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องเหมือนกันหากินกับบุคคลที่อาจจะได้รับผลกระทบจากโรคโควิดก็ไม่ถูกต้องครับ มีประเด็นอื่นไหมครับ ถ้าไม่มีแล้ว
ประเด็นเรื่องถุงมือยางส่งมาแล้วยัง
ถุงมือยางส่งมาแล้วครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับส่งมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะเร่งรีบดำเนินการครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอยู่เหมือนกันนะครับว่าทางคณะกรรมการปปช.ก็บอกว่าเนื่องจากงบประมาณสูงนะครับให้ช่วยเร่งดำเนินการนะครับแต่เนื่องจากเรื่องกล่าวหาร้องเรียนของปปช.เองเนี่ยความจริงมีเยอะปัจจุบันนะครับก็ได้มีการบริหารจัดการคดีนะครับว่ามันจะครบกำหนดระยะเวลา เกือบจะ3 ปีนะในกรกฎาคม 64 เนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องที่รับไว้ก่อนพรบเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ปปช.ต้องเร่งรีบดำเนินการตามเงื่อนไขของข้อกฎหมายนะครับซึ่งเป็นการกำหนดกรอบเร่งรัดการทำงานของปปช.ไว้ครับ ครับถ้าไม่มีก็ขออนุญาตจบการแถลงข่าวขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับในการเผยแพร่ข่าวสารของทางปปช.ขอบคุณครับ